สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมค่ะเข้าสู่รายการสถานีธรรมสถานีแห่งจริยธรรมของตำรวจไทยค่ะกับดิฉันจิลาวัลย์สุเสตานนท์ค่ะและในช่วงแรกของเราในวันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงประวัติของหลวงปู่เสน่ห์ค่ะหรือที่ทุกคนเรียกว่าหลวงพ่อเสน่ห์นั่นเองค่ะท่านนะคะก็ถือว่าเป็นพระอาจารย์เกจิชื่อดังรูปหนึ่งที่มีชื่อเสียงด้านวัตถุมงคลหรือว่าของขลังต่างๆค่ะประวัติของท่านจะน่าสนใจขนาดไหนไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ
หลวงปู่เสน่ห์หรือพระครูอุปกิตสารคุณ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดพันศรี ตำบลท่าโพ อำเภอหนองขาย่าง จังหวัดอุทัยธานี เมื่อหลวงปู่เสน่ห์อายุครบ 22 ปี ท่านเข้าพิธีอุปสมบท วันที่ 11 เมษายน พุทธศักราช 2496 ณ พัทธสีมาวัดยางขาว ตำบลยางขาว อำเภอพยุหคีรี จังหวัดนครสวรรค์ และได้รับฉายาว่ากตะปุญโญมีความหมายว่า ผู้กระทำซึ่งบุญคุณความดี และหลังจากอุปสมบทท่านได้จำพรรษาอยู่ที่วัดยางขาว คอยอุปถากรับใช้หลวงพ่อชิด พระอุปัชฌาย์โดยท่านมีความสนใจในการศึกษาพระปริยัติธรรม ได้เข้าศึกษาพระปริยัติธรรมแผนกธรรม และสามารถสอบนักธรรมชั้นตรีโทเอกได้ ณ สำนักเรียนวัดเนินเหล็ก อำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานี หลวงปู่เสน่ห์นับว่าเป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง ท่านได้รับแต่งตั้งเป็นธรรมทูตประจำจังหวัดอุทัยธานี และยังได้รับการยกย่องให้เป็นพระดีเด่น จากศูนย์ฝึกอาชีพเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นอกจากนี้ยังมีผลงานในการร่วมสร้างศาสนสถานต่างๆมากมายถึง 14 แห่งเช่น อุโบสถวัดทุ่งผึ้ง วัดหนองแหน และวัดทุ่งน้อยเป็นต้นส่วนทางด้านวัตถุมงคลหรือเครื่องรางของขลัง ท่านก็มีชื่อเสียงโด่งดังเช่นกัน โดยเฉพาะด้านตะกรุด ผ้ายันและน้ำมันมนต์ จากนั้นท่านได้ศึกษาเพิ่มเติมจากกำนันบุญ ซึ่งเป็นศิษย์ฆราวาสหลวงพ่อพริ้งวัดหาดสูง ตลอดจนการฝึกปฏิบัติทางด้านจิตภาวนากับหลวงพ่อชิด จากการที่ท่านมีชื่อเสียงในด้านต่างๆ จึงทำให้มีผู้คนจำนวนมาก มักจะแวะเวียนกันมากราบไหว้และทำบุญกับท่านซึ่งท่านก็จะประพรมรดน้ำมนต์และแจกเหรียญรูปจำลององค์หลวงปู่เสน่ห์เป็นที่ระลึกให้กับผู้ที่มาทำบุญค่ะ
และในวันนี้นะคะเราก็จะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปฟังธรรมเทศนาดีๆที่ให้ข้อคิดแก่การดำรงชีวิตถ้าพร้อมกันแล้วไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ
ขอเจริญสุขสวัสดีท่านสาธุชนทั้งหลาย ที่ได้ มีโอกาสได้รับฟัง การบรรยายธรรมะจากสถานีธรรมของทาง POLICE TV ในขณะนี้ วาระนี้ อาตมาภาพ ได้มีโอกาสได้มาเจริญศรัทธาสัมมาปฏิบัติ กับท่านสาธุชนทั้งหลาย เพื่อจะได้เป็นไปในส่วนแห่งคติธรรมนำชีวิต ในการที่จะน้อมนำเอาหลักธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เอาเป็น เครื่อง เจริญศรัทธาสัมมาปฏิบัติในการดำเนินชีวิต เพื่อให้การกำหนดจดจำของการได้ฟังธรรมะบรรยายในครั้งนี้ อาตมาขอได้เจริญศรัทธา ตั้งชื่อหัวข้อว่า คำว่าบัณฑิตและพหูสูตรต่างกันอย่างไร เพื่อให้เกิดเป็นการน่าติดตามว่าในการบรรยายธรรมครั้งนี้ตั้งเป็นประเด็นคำถาม แล้วก็ ผู้บรรยายก็เป็นทั้งผู้ถามแล้วก็ผู้ตอบ เพื่อให้ ท่านสาธุชนที่กำลังเปิดเครื่องรับชมรับฟังอยู่ทางบ้าน ได้ ดำเนิน คติแห่งความคิด ไปตามเสียงธรรมที่อาตมาจะได้เจริญศรัทธาเป็นลำดับสืบต่อไป ในส่วนของคำว่าบัณฑิตและคำว่าพหูสูตร มีความแตกต่างกันท่านทั้งหลาย ก็จะขอเจริญศรัทธาในส่วนเบื้องต้น ถึงคำว่าบัณฑิต บัณฑิตโดยความหมายในทางพระพุทธศาสนา หมายถึงว่าผู้ดำเนินชีวิตด้วยปัญญา ผู้ดำเนินชีวิตด้วยปัญญานั้นคือความหมายที่ เป็นไป ในหลักแห่งมงคลสูตรที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ ในมงคลข้อที่สองว่าบัณฑิตตานันจะเสวนา การได้คบบัณฑิตถือว่าเป็นมงคล ฉะนั้นคำว่าบัณฑิตเนี่ย มีอรรถที่น่าศึกษา ในส่วนนี้ก็จะขอชี้แจงให้เกิดเป็นความเข้าใจ ว่าคำว่าบัณฑิตที่ได้ความหมายว่าผู้ดำเนินชีวิตด้วยปัญญา การดำเนินชีวิตด้วยปัญญาเป็นสิ่งที่เราท่านทั้งหลายผู้ได้อัตภาพมาเป็นมนุษย์แล้วได้มาพบพระพุทธศาสนานั้น ถือว่าน่าศึกษามากท่านทั้งหลาย เพราะว่าการดำเนินชีวิตนั้นเราต้องพบปะสิ่งที่เรียกกันว่าทั้งชอบใจและไม่ชอบใจ ทั้งถูกใจและไม่ถูกใจ ก็คือว่าต้องได้พบปะกับอารมณ์ที่เรียกกันว่าอิทธารมณ์และอนิถารมณ์ ซึ่งประกอบไปด้วยความเป็นไปว่าได้เจอ สุขได้เจอทุกข์ได้เจอสรรเสริญได้เจอนินทา ได้ลาภเสื่อมลาภได้ยศเสื่อมยศ เหล่านี้ทั้งหมดทั้งปวงที่ ผู้ที่จะดำเนินชีวิตจะต้องพบปะเจอ ฉะนั้นเมื่อพบปะเจอแล้วจะต้องใช้ตัวคำว่าปัญญาคือความรอบรู้เอาเป็นเครื่องในการที่จะดำเนินชีวิตไม่ให้ผิดพลาด ฉะนั้นคำว่าบัณฑิต เนี่ยในคติความหมายทางพุทธศาสนาท่านยังให้ไว้สำหรับบุคคลผู้ที่ได้มาบวชเป็นพระ แล้วได้ศึกขาราเพศไปแล้ว ก็ยังให้ชื่อติดตัวไป แต่ว่าด้วยความเป็นไปแห่งการใช้ภาษา ให้ มีความถนัดปากกับผู้ใช้ จากคำว่าบัณฑิตก็แผงมาเป็นคำว่าทิศ อย่างเช่นเมื่อสมัยก่อนคนแต่ก่อนก็ชื่อว่า มีพอบวชศึกขาราเพศออกไปแล้วก็เรียกว่าทิศมี หรือว่าคนชื่อมา พอบวชแล้วศึกขาลาเพศออกไปก็เรียกว่าทิศมาทั้งทิศมีทิศมาเนี่ยเป็นคำนำหน้าชื่อของตนก็เพราะว่าผู้ที่ได้เข้ามาบวชมาเรียนมาเขียนมาอ่านแล้วเนี่ยถือว่าได้มาศึกษาข้อวัดปฏิบัติที่จะมาเป็นไปในส่วนแห่งการดำเนินชีวิต นั่นในส่วนที่ถือว่าสำคัญ เพราะว่าการดำเนินชีวิตถ้าไม่มีหลักธรรมถ้าไม่มีหัวข้อธรรมที่เอาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยว มันก็ทำให้เราดำเนินชีวิตไปอย่างไม่มีทิศทาง หรือว่าไปอย่างไม่มีเป้าหมาย ฉะนั้นในส่วนที่ว่าดำเนินชีวิต ไปด้วยปัญญานั้นท่านอธิบายไว้น่าคิดท่านทั้งหลายว่า สิ่งที่ควรและสิ่งที่ไม่ควร นั่นแหละคือการดำเนินชีวิตด้วยปัญญา สิ่งที่ต้องรู้จักปล่อยวาง อันนี้แหละจึงจะชื่อว่าผู้ได้ มีการดำเนินชีวิตด้วยปัญญาหรือว่าเป็นบัณฑิต หรือว่าแม้แต่ว่ารู้จักสภาวะการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เหล่านี้แหละจึงเรียกชื่อว่าบัณฑิต ฉะนั้นสรุปความหมายของคำว่าบัณฑิต ก็คือผู้ที่ รู้จักในการใช้ชีวิตไม่ให้ ตกลงไปในอบายมุข ขอเน้นคำว่าอบายมุขเพราะว่าอบายมุขคือปากทางแห่งความเสื่อม บุคคลผู้เป็นบัณฑิตแล้วเนี่ยจะต้องรู้แล้วก็จะต้องละไม่ที่จะไปในทางเสื่อม ทางเสื่อมประกอบไปด้วยอะไรบ้างท่านทั้งหลาย ประกอบไปด้วยการเที่ยวกลางคืนเล่นการพนันคบเพื่อนชั่ว พาตัวให้ตกต่ำ เหล่านี้เป็นต้น ฉะนั้นบัณฑิตจึงไม่ควรทำในสิ่งเหล่านี้ นี่คือความหมายของคำว่าบัณฑิต ผู้ดำเนินชีวิตด้วยปัญญา ทีนี้มาศึกษาอีกศัพท์หนึ่งที่คู่กันเป็นคำถามให้ท่านทั้งหลายได้ชวนคิด ก็คือคำว่า พหูสูตร พหูสูตรนั่นคือ ความหมายคือสนใจผู้ใคร่ความรู้หรือว่าผู้ปรารถนาในความรู้ จึงได้ชื่อว่าเป็น พหูสูตร ฉะนั้นความเป็นพหูสูตรนั้นท่านจึงบอกว่า คุณลักษณะ ของความที่จะเป็นพหูสูตรได้นั้น จะต้องประกอบไปด้วย ต้องรู้ลึก รู้รอบรู้ฟ้างแล้วก็รู้ไกล คำว่ารู้ลึกของคำว่าพหูสูตรนั้นต้องรู้ไปถึง ต้นสายปลายเหตุ แห่งความเป็นไปในเรื่องนั้นๆแล้วก็ต้องรู้รอบก็คือต้องรอบรู้หรือรู้รอบที่จะดูว่า สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเป็นปัจจัยเกื้อหนุนแห่ง เหตุแห่งการกระทำเช่นไร รู้ฟ้างคือต้องรู้ถึงผลกระทบว่านี่แหละสิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้แล้วมีผลกระทบต่อตัวเรา มีผลกระทบต่อ สังคม มากน้อยแค่ไหนเพียงไร แล้วก็รู้ไกล รู้ไกลต่อไปว่าอ๋อถ้าเหตุการณ์อย่างนี้ยังเป็นไปอยู่อย่างนี้ยังไม่มีการแก้ไข เปลี่ยนแปลงหรือว่าปรับปรุง ก็จะเกิดความ เป็นไป ถ้าด้านดีก็จะได้เป็นแบบอย่างให้อนุชนคนรุ่นหลังถ้าเป็นไม่แบบที่ไม่ดีก็จะได้มีการแก้ไขสืบต่อไปเหล่านี้เป็นต้นฉะนั้นความเป็นพหูสูตรเนี่ยจึงมีความแตกต่างกับบัณฑิตอันนี้ว่าด้วยลักษณะ ฉะนั้นถ้าจะประมวลให้เกิดภาพในเบื้องต้นเพื่อท่านจะได้ติดตามต่อไปด้วยความเข้าใจว่า คำว่าบัณฑิตคือ ผู้ที่ดำเนินชีวิตด้วยปัญญาก็หมายถึงว่าผู้ที่จะต้องมีธรรมเป็นเครื่องประกอบหรือว่าเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงตน ส่วนคำว่าพหูสูตร ก็คือผู้ที่มีความรู้แต่ว่ามีความรู้แล้วจะดีมากดีน้อยดีอย่างไรนั้นต้องขึ้นอยู่กับการกระทำของเขา ฉะนั้นความเป็นไปดังที่ได้กล่าวไว้ว่าลักษณะของความเป็นพหูสูตรคือต้องรู้ลึกรู้รอบรู้กว้างรู้ไกล ทีนี้คุณสมบัติ จะทำให้เป็นผู้ที่เป็นพหูสูตร เป็นอย่างไรท่านทั้งหลาย ความเป็นพหูสูตรนั้นท่านบอกว่าต้องประกอบด้วย 1. ต้องอ่านมาก 2. ต้องจำมาก 3. ต้องให้คล่องปาก 4. ต้องให้ขึ้นใจ และ 5. ต้องให้เข้าใจแจ่มแจ้ง นี่คือคุณสมบัติ ที่สามารถที่จะพัฒนา ตนพัฒนาบุคคลให้เป็นไปในด้านของพหูสูตร เพราะว่าการอ่านนั้นท่านทั้งหลายทราบดีอยู่แล้วว่ายิ่งอ่านยิ่งเกิดภูมิปัญญายิ่งเกิดข้อแห่งความรอบรู้ในการที่จะ พินิจพิเคราะห์แล้วก็พิจารณาฉะนั้นคนที่อ่านมากเนี่ยจึงเป็นผู้ที่ มีฐานแห่งความรู้เรียกว่าเป็นความรู้ในด้านแห่งความเป็นไป มีความรู้แล้วเนี่ยต้องมีความจำเรียกว่าจำได้หมายรู้ จึงจะเป็นองค์หนึ่งของความเป็นพหูสูตรถ้าอ่านอย่างเดียวแล้วไม่ได้จดไม่ได้จำเนี่ย ทางพระเรียกว่าเป็นผู้มีคัมภีร์เปล่า คือถือแต่คัมภีร์แล้วก็ว่าไปโดยไม่มีอรรถไม่มีธรรมไม่มีข้อที่จะเอาไปประพฤติปฏิบัติคือไม่มีข้อแห่งการกำหนดจดจำเลย ฉะนั้นการจำเนี่ย ถึงแม้ว่าปัจจุบันนี้ ในหลักสูตรการเรียนการสอนของระดับเยาวชนยุวชนทั้งหลาย จะปรารถนาให้เยาวชนยุวชนนั้นมีวิเคราะห์มีวิจารณ์หรือว่าให้รู้จักคิดวิเคราะห์มากขึ้น แต่พื้นฐานท่านทั้งหลายมันก็ต้องมาจากการจำ คือจำให้เป็นบท จำให้เป็นแบบเรียกว่าต้องมีแบบแผนแบบอย่างแบบฉบับก็คือตัวจำ นะคือจำได้ พอจำได้แล้วเนี่ยมันก็จะเริ่มคล่องปากก็สามารถที่จะพูดจาก็ไม่ผิดแบบผิดแผนผิด จารีตประเพณีคำที่ใช้วาจาที่พูดออกมาก็มีแต่ส่วนที่เรียกกันว่าความดีงาม ฉะนั้นความเป็นไปคือขึ้นใจก็คือเหมือนกับ จะเอามาใช้เอามา บอกกล่าวหรือจะเอามาชี้แจงในเวลาใดในการใดมันก็เกิดความ คล่องหรือว่าเกิดความ ดีงามว่าสามารถเอามาใช้ได้ทันที ฉะนั้นในส่วนที่บอกว่าสุดท้าย ทำให้ขึ้นใจแล้วทำให้แจ่มแจ้งอันนี้แหละ ถือว่าเป็นเป้าหมายที่สำคัญของความเป็นพหูสูตรท่านทั้งหลาย เมื่อสามารถทำให้แจ่มแจ้ง เรียกว่าเมื่อแจ่มแจ้งก็จะเกิดความจูมใจแล้วก็จะแก้วกล้าล่าเริง นี่คือองค์แห่งความเป็นไปของพหูสูตรฉะนั้นคนที่จะเป็นพหูสูตรเป็นผู้ที่มีความรู้มากๆนั้นขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้ท่านทั้งหลายต้องมันฝึกมันปรือตัวเองก็คือการได้ มีกำหนดในการทบทวนสิ่งที่ได้ศึกษามาแล้วสิ่งที่ได้เรียนรู้มาแล้วสิ่งที่ได้กำหนดจดจำมาแล้วเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่จะต้องมีการกำหนดทบทวนให้เกิดความเข้าใจ เพราะว่าเมื่อเกิดความเข้าใจแล้วเนี่ยมันจะถึงขั้นที่เรียกว่า เอาไปบอกกล่าวได้อย่างถูกต้องแล้วก็สามารถที่จะบอกกล่าวได้อย่าง ชัดแจ้งแจ่มแจ้ง จูงใจให้ผู้ฟังนั้นเกิดความแก้วกล้าล่าเริง ฉะนั้นหลักธรรมตรงความเป็นพหูสูตร อาตมาในฐานะผู้ที่ได้ศึกษา เรียนรู้ทางปริยัติธรรมมาบ้างเนี่ยจึงอยากปรารถนาให้ญาติโยมทั้งหลายถึงแม้ว่าอาจจะไม่มีเวลาเหมือนพระเจ้าพระสงฆ์ในการได้มาศึกษาในพระไตรปิฎกในคัมภีร์อรรถกถาฎีกาอนุฎีกา แต่ ท่านทั้งหลายก็สามารถศึกษาหาความเป็นไปในการเรียนรู้ศัพท์ธรรมะแล้วก็เข้าใจในการปฏิบัติธรรมะได้โดยการใช้สื่อเทคโนโลยีสมัยปัจจุบันนี้ให้ได้เป็นประโยชน์โดยเฉพาะสื่อของ สถานีธรรมเนี่ยก็ยังให้ท่านทั้งหลายได้เกิดความแก้วกล้าร่าเริงในการที่จะได้ พบพระอาจารย์แต่ละวัดแต่ละรูปที่จะได้นำพาเอาความรู้ที่อยู่ในพระไตรปิฎกนั้นมาเผยแผ่ให้ญาติโยมทั้งหลายได้เข้าใจ ทั้งหมดทั้งปวงนี้ก็เป็นไปในส่วนแห่งความเป็นพหูสูต ความเป็นพหูสูตนั้นยังมีอรรถอีกหลายประการที่ถือว่าเป็นอรรถที่มีความลึกด้วยความเป็นไป ในการที่จะทำการวิจัยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อให้ได้สมกับที่ท่านทั้งหลายมีความสนใจแล้วถ้าลึกเกินไปมันก็ทำให้เรานั้นเกิดความไม่ถนัดถนีหรือว่าเกิดความไม่ อยากที่จะรู้เพราะว่ามันลึกจนเรารู้สึกว่าเข้าไม่ถึงหรือว่าปฏิบัติไม่ได้ ฉะนั้นหลักธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่ใช่ที่จะ เป็นไปในบุคคลผู้มีความดิ่งลงไปในการที่จะพ้นทุกข์ท่านจัดระดับไว้หลายระดับเรียกว่าระดับต้นระดับกลางแล้วก็ระดับสูง ฉะนั้นความเป็นพหูสูตนั้นจึงเป็นไปในส่วนแห่งระดับต้น ที่จะทำให้จิตของเรานั้น เกิดความดีงามกับการใฝ่รู้กับการเรียนรู้กับการศึกษาให้เป็นไป ฉะนั้นในวันนี้ที่ได้ขอนำหัวข้อเป็นประโยคคำถามว่าบัณฑิตกับพหูสูตแตกต่างกันอย่างไรก็จะขอเจริญศรัทธาท่านว่าแตกต่างกันโดยความเป็นไปของรูปศัพท์แล้วก็ความหมายแต่เป้าหมายนั้นเดียวกันญาติโยมทั้งหลายความเป็นบัณฑิตก็ปรารถนาถึงขั้นความดีงามในการดำเนินชีวิตด้วยปัญญาความเป็นพหูสูตที่ท่านได้ศึกษาเราเรียนมาแล้วก็ปรารถนาว่าให้เอาองค์ความรู้ที่เราได้ศึกษาเราเรียนมาแล้วนี่แหละเอาไปพัฒนาตนไปยกระดับตนขึ้นจากความเป็นไปที่เขากำหนดว่าในชั้นปุถุชนยกขึ้นสู่ความเป็นกัลยาณชน จากกัลยาณชนยกขึ้นสู่ความเป็นอริยชน ทั้งหมดทั้งปวงนี่แหละคือเป้าหมายคือเป้าประสงค์ที่ ทำให้รายการสถานีธรรมนี้ เป็นรายการที่มุ่งหวังให้ท่านผู้ฟังที่ได้มีโอกาสมาเปิดสถานีรับฟังนี้ได้ข้อคิดคติธรรมน้อมนำไปประพฤติปฏิบัติแล้วท่านก็จะได้ความเป็นบัณฑิตจะได้ความเป็นพหูสูต สมกับที่อาตมาและทางสถานีได้ตั้งเจตนาปรารภให้เป็นไปในวาระนี้ สุดท้ายนี้อาตมาภาพก็ขออำนวยพรให้กับญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่ได้มีโอกาสรับฟังอยู่ในขณะนี้ขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณบารมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ได้แผ่บารมีมาปกปักรักษาให้ทุกคนทุกท่านนั้นมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ ขอเจริญพร ท่านสาธุชนทั้งหลาย โอกาสนี้ใครจะขออัญเชิญพุทธศาสนสุภาษิต ที่ว่าทัตถมาโนปิโยโหติ ซึ่งแปลว่าผู้ให้ ย่อมเป็นที่รัก ในความหมายของพระพุทธพจน์บทนี้ ท่านมุ่งเน้นไปที่การให้ เพราะว่าการให้นั้นถือว่าเป็นไปในการผูกไมตรีผูกจิตผูกใจถึงแม้ว่าผู้รับ จะรู้สึก ว่าประทับใจหรือว่าไม่ประทับใจแต่การให้ก็เป็นการผูกไมตรีในเบื้องต้น ฉะนั้นการให้ในความเป็นไปของพระพุทธภาษิตบทนี้นั้น ท่านจึงมุ่งเน้น ไปที่เมื่อการให้ได้สำเร็จประโยชน์แล้วเนี่ยจะผูกไว้ซึ่งความเมตตาหรือว่าความรัก ฉะนั้นตอนนี้เราท่านทั้งหลายมาศึกษาการให้ ว่าการให้มีหลายระดับท่านทั้งหลาย ให้ในเบื้องต้นเรียกว่าให้เพื่อสงเคราะห์ ให้ในระดับที่สองเรียกว่าให้เพื่ออนุเคราะห์ ให้ในระดับที่สามเรียกว่าให้เพื่อบูชาคุณ และให้ในระดับที่สี่คือให้เพื่อทำบุญ การให้ในระดับที่หนึ่งเรียกว่าการให้เพื่อสงเคราะห์ การให้เพื่อสงเคราะห์ก็คือการให้ที่เป็นไปตามที่เราปรารถนาเมื่อเจอบุคคลผู้ทุกข์เข็ญผู้ได้ยากหรือว่าผู้ลำบาก ที่เป็นไปในการสงเคราะห์คือผู้ที่ ได้รับ ความเวทนาด้วยความเป็นผู้มีความเดือดเนื้อร้อนใจ ไม่ว่าเขาจะเป็นวณิพกยาจกพเนจร หรือว่าบุคคลจรหมอนบินประการใดแต่จิตที่จะให้เนี่ยท่านบอกว่าเมื่อเกิดขึ้นแล้วเนี่ยมันก็ให้เพื่อสงเคราะห์แม้ว่าการให้นั้นเขาจะเอาไปใช้ตามที่ได้บอกกล่าว ไว้หรือเปล่าก็ตามแต่เราก็ปรารถนาที่จะให้เรียกว่าเป็นการให้เพื่อสงเคราะห์ ในประการต่อมาให้เพื่ออนุเคราะห์ ก็คืออย่างเช่นบิดามารดาอนุเคราะห์ต่อบุตรธิดาเนี่ย เป็นการให้เพื่อให้เขาได้รับโอกาสในการพัฒนาชีวิตในการต่อชีวิตในการดำเนินชีวิต และให้ในประการต่อมา คือให้เพื่อบูชาคุณอันนี้สูงขึ้นท่านทั้งหลาย ให้บูชาคุณคือให้ใครล่ะให้บิดามารดาของเรา ให้ผู้ที่มีพระคุณของเราที่เคยชุบเลี้ยงให้เคยให้การอุปการะอุ้มชูเมื่อเรายังเยาว์วัยเมื่อเราเติบใหญ่มีกำลังแห่งความเข้มแข็งแล้วเราก็ได้ตอบแทนบุญคุณท่านเรียกว่าเป็นการให้เพื่อบูชาคุณ และการให้ในประการสุดท้าย คือการให้เพื่อทำบุญการให้เพื่อทำบุญก็คือเราไป ในสถานที่ไม่ว่าจะเป็นวัดวาอารามไปเจอพระสงฆ์องค์เณร เราก็มีความปรารถนาในการทำบุญเราก็ได้บริจาคทรัพย์ของเราให้เป็นไปในการทำบุญถวายต่อวัดถวายต่อพระสงฆ์ ก็คือเป็นการให้ฉะนั้นในพระบาลีที่ว่าทัตถมาโนปิโยโหติผู้ให้ย่อมเป็นที่รักก็คือเป็นที่รักทั้งผู้รับเป็นที่รักของเหล่าเทพเทวาเป็นที่รักของผู้ที่ ได้ประสบพบเห็นฉะนั้นในการให้จึงถือว่ามีประโยชน์ทำให้สังคมของเราร่มเย็นเป็นสุขก็ขออนุโมทนาสาธุกับท่านทั้งหลายในโอกาสนี้ขอเจริญพร
และสำหรับช่วงธรรมเทศนาของเราในวันนี้นะคะ คุณผู้ชมก็ได้ทำความรู้จักความหมายของคำว่าบัณฑิตและพหูสูตกันไปแล้วค่ะ และในสัปดาห์หน้าค่ะ เราจะมีเรื่องราวอะไรนะคะ มาฝากคุณผู้ชมนั้นเราติดตามรับชมกันได้เลยค่ะสำหรับตอนนี้นะคะ ก็หมดเวลาของรายการสถานีธรรมแล้วค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ใหม่ค่ะ ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ เวลา 7:30 น.ถึง 8 น.ทางช่อง POLICE TV สถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ และคุณผู้ชมค่ะยังสามารถติดตามรับชมย้อนหลังได้ที่ YouTube Channel POLICE TV by UCI ค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และบริษัท UCI Media จำกัดผู้ผลิตรายการ ดิฉันและทีมงานทุกคนต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ